ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่าการดำเนินการของทางจังหวัดนะครับกับข้าราชการทั้ง พื้นที่เนี่ยนะครับได้ดำเนินการมาอย่างดีมากอย่างรวดเร็ว
โอ้ยมันถือไม่ได้ค่ะ
เราอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่ถนนที่ยุบนะจากการที่เกิดแผ่นดินไหวที่ลึก 2 เมตรที่เราเห็นในภาพทีวีเนี่ยนะครับทางกระทรวงคมนาคมโดยท่านชัชชาติเนี่ยก็ได้มาดำเนินการตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เกิดเหตุ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ถมที่เรียบร้อยแล้วถมถนนกลับไปเป็นสภาพเดิม เป็นลูกยังเป็นลูกรังอยู่นะครับอยู่ในสภาพเดิมเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้งบประมาณไปเท่าที่ทราบประมาณ 1 ล้านบาท แต่ว่าจะทำให้สมบูรณ์เนี่ยก็ประมาณ 25 ล้านบาท ซึ่งไอ้ตรงนี้ที่ทำไว้แล้วเนี่ยภายในอีก2-3 วันนี้ก็จะวิ่งได้เรียบร้อย แล้วก็จะไปทำที่ถาวรในที่ที่ข้างเคียงตรงนี้อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะให้เรียบร้อย ต่อไปถ้าเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยก็จะไม่มีการสไลด์อีกเพราะว่า ตรงปัจจุบันนี้จะเป็นที่ที่รองรับนะครับ ก็ต้องถือว่าได้ดำเนินการได้รวดเร็วมาก ตอนนี้การจราจรไม่ติดขัดเลยนะครับ สามารถที่จะเรามีทางเบี่ยงให้2เส้นทางสวนกันได้เรียบร้อยนะครับแล้วพอตรงนี้เรียบร้อยอีกก็เลยจะกลายเป็น4เลนเลยกลายเป็น4เลน แต่ว่าอย่างไรก็ตามตรงบริเวณที่จะใช้จริงๆ ก็จะเป็นทางด้านโน้นสำหรับเรื่องแผ่นดินไหวใช่ไหมครับมีหลายเรื่องนะครับ ระยะสั้นเนี่ย15 วันเนี่ยเราต้องดูแลเรื่องพี่น้องประชาชนให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าบ้านพังทั้งหลังเนี่ยทั้งอำเภอพานและอำเภอแม่ลาวเนี่ยประมาณ104หลังนะครับที่แม่ลาวนี่จะเยอะกว่าประมาณ90หลังนะเมื่อกี้ได้คุยแล้ว ก็อันนี้ทางราชการก็จะช่วยเหลือให้เต็มที่ตามที่งบประมาณจำกัด แล้วก็ ที่งบประมาณกำหนด แล้วก็มีทางภาคเอกชนนะครับทั้งธกส.ก็ดีใครต่อใครก็จะมาให้ คุยกับผู้ว่าก็บ้านพังทั้งหลังนี้ก็ได้ไปหลายหมื่นบาทนะครับประมาณ50,000 ถึง 70,000 บาทนะครับอันนี้ก็เรียบร้อย ส่วนที่พังบางส่วนเนี้ยก็จะได้รับตามความเป็นจริงแต่ไม่เกิน 30,000เนี่ยนะครับก็ประมาณที่แม่ลาวนี่ประมาณ 4,000 กว่าหลังแต่ที่พานนี่ประมาณ 3,000 กว่าหลังอันนี้สำหรับเรื่องประชาชนนี่ก็เรียบร้อยส่วนเรื่องระยะยาวก็คืออาคารสถานที่ไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนสถานที่ราชการอะไรต่างๆเงี้ยก็จะต้องของงบประมาณเพิ่มอันนั้นอันใหญ่ก็จะต้องของงบประมาณเพิ่ม ซึ่งผมก็ได้เร่งรัดนะครับให้ทางคณะทำงานคณะกรรมการที่ช่วยเหลือเนี่ยให้รีบสรุปงบประมาณมาแล้วเราจะได้นำเสนอครม.อนุมัติต่อไปก็จะดำเนินการต่อไปนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องระยะยาวกว่านั้นก็คือเรื่องการคือพื้นที่ในจังหวัดภาคเหนืออย่างเชียงรายเชียงใหม่ในบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องแผ่นดินไหว ซึ่งไม่ค่อยเกิดในประเทศเรา ตอนนี้เรื่องนี้ก็ประมาทไม่ได้เกิดเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะฉะนั้นเรื่องการศึกษาเรื่องการฝึกอบรมในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันตัวเองในเรื่องแผ่นดินไหว อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องดำเนินการอีกเรื่องก็คือเรื่องโครงสร้าง ของบ้านก็ดีอาคารก็ดีวัดวารามก็ดีต้องอยู่ในสภาพที่รองรับการแผ่นดินไหวได้บ้างเหมือนบางประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นดินไหวตลอดต่อเนื่องเนี่ยนั้นเขาก็จะ ชีวิตความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องการสร้างบ้านสร้างอาคารอะไรเขาก็จะระวังแต่ของเรานานๆเกิดทีเนี่ยบางทีเราไม่ได้ระวัง พอมีไหวทีก็มีความเดือดร้อนมากวันนี้ก็มีประชุม ทั้งกรมโยธาก็ดีกรมทรัพยากรธรณีก็ดีกระทรวงคมนาคมกระทรวงศึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหมดวันนี้ครับเหมือนที่ผมได้เรียนไว้นะครับว่าทำทุกอย่างเนี่ยต้องยึดกฎหมายเป็นหลักเพราะว่าคือเราจะตั้งรัฐบาลตั้งคณะรัฐมนตรีอะไรเงี้ยต้องกราบบังคมทูลกับทูลเกล้านะครับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมในเรื่องทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีกฎหมายรองรับจะต้องถูกต้อง มิฉะนั้นเนี่ยเดินต่อไปได้ นะครับเพราะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คือทางเราก็ดูฮะว่าถ้าข้อเสนอเนี่ยแล้วถ้าเป็นส่วนที่เรายังดำเนินการต่อเนี่ย เป็นข้อเสนอที่ดีถูกต้องตามกฎหมาย ก็ยินดีอยู่แล้วเพราะว่าอย่างนี้ครับ มีการฟ้องร้องนะครับมีคนไปยื่นฟ้องปปช.บ้างฟ้องหลายที่นะอันนั้นข้อที่1ข้อที่2เนี่ย ตอน มีพระราชกฤษฎีกาเปิดสมัยประชุมวิสามัญของวุฒิสภาเนี่ยก็มีวาระ2วาระการแต่งตั้ง คณะกรรมการปปช.กับ ของศาลอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีวาระนี้ก็เป็นประเด็นกฎหมายข้อกฎหมายซึ่งจะต้องคืออย่างที่เรียนเนี่ยจะเสนอเรื่องโปรดเกล้าเนี่ยต้องถูกต้องแล้ว ไม่ถูกต้องเนี่ยทางสำนักราชเลขาก็ไม่ส่งอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องทำหน้าที่นี้ให้ถูกต้องมันก็ต้องส่งคณะกรรมการกฤษฎีกาครับ คืออย่างนี้ต้องเรียนทุกภาคส่วนทุกฝ่ายนะครับว่าการดำเนินการใดๆเนี่ยก็ต้องยึดกฎหมายเป็นที่ตั้ง เพราะว่าสุดท้ายต้องไปที่ใช่ไหมสุดท้ายต้องมีกฎหมายรองรับถึงจะการใดๆถึงจะสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นก็คงต้อง รอดูครับว่าข้อเสนอแต่ละท่านเนี่ยคืออะไรมีกฎหมายใดรองรับนะครับ